ความรู้สึกลึกๆของเขา สวัสดีค่ะ หมอออมเองนะ คลิปนี้นะคะ หมอออมก็จะมาทำ short pick a card นะคะ ภายในเวลาไม่เกิน สิบ นาทีให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่หยุดดูคลิปนี้ โดยที่จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม กองด้วยกันที่ออมสุ่มไว้ให้แล้วนะคะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม ดูซิว่าคุณ sync กับพลังงานไหน ลองนึกถึงหน้าเขาดูให้ชัดๆเลยนะคะว่าเขาน่าจะอยู่เบอร์ไหนนะ เลือกจากตัวเลขที่ชอบก็ได้หรือว่าจะ sync พลังงานก็ได้นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ออมจะให้เวลาเลือกนะคะ ไป อ่ะ ถ้าเลือกไม่ทันให้ pause ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเลือกไม่ทันให้ pause ไว้ก่อน เราจะไปเริ่มที่เพื่อนๆกองที่หนึ่งเลยนะคะ ความรู้สึกลึกๆของเขา ขอดูพลังงานหลักของเขาก่อนค่ะ กองแรกนะ กองที่หนึ่งนะคะ พลังงานหลักของเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันก็ได้ เขาเป็นคนที่ชอบลงทุน เป็นคนรอบคอบเป็นคนไม่ทำอะไรผีผามวู่วาม คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ แล้วก็ play safe พอสมควรนะคะ น่าจะชอบความสัมพันธ์ในเชิงแบบไปช้าๆนะคะ แบบไม่ได้รีบร้อนโฉงฉางอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โอ้ชอบเรื่องเงินเงินทองทอง ชอบความมั่นคงด้วย โดดเด่นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมากๆเลยนะคะ รักอิสระด้วยนะคะ แล้วเขารอได้ถ้าจะต้องประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการจะรวย การจะมีเงิน การจะมั่นคงเขาไม่รีบ เขารอได้ไปอย่างช้าๆได้นะคะ แต่ว่าก็ อืม ออม ในความรู้สึกของออมนะ ออมมีความรู้สึกว่าไม่ได้รอนานมาก เพราะได้ไพ่ไนท์เนาะ เป็นอัศวิน นานเกินไปก็อาจจะไม่ไหว แต่อย่างน้อยๆก็มีความอดทนในการรอที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะรักอิสระ ความสัมพันธ์ไปอย่างช้าๆ แล้วก็ เอ่อ ชอบความสัมพันธ์แบบ friend with benefit ก็ได้ เอฟ ดับเบิลยู บี นะคะ หรือว่าแบบไม่ได้รีบแต่ดูกันไปนานๆนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าความรู้สึกลึกๆของเขาคืออะไรนั่นเพื่อนกองแรกนะ เขาบอกว่าคุณน่ะเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกคนทุกคนเลย เพราะว่าอะไรรู้ว่า เพราะว่าเขารักอิสระ และเผลอๆอย่างที่บอกชอบ เอฟ ดับเบิลยู บี หรือว่า Friend with Benefit นะคะ แล้วจริงเขาสนใจเรื่องเงิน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 ทองทองเรื่อง เอ่อ เรื่องความสำเร็จเรื่องความมั่นคงมากกว่าเป็นหลักหรือเปล่ารักอิสระ แต่คุณดันไปเจาะเข้าใกล้เขาได้มากที่สุดนะคะ ความรู้สึกลึกๆที่เขามีให้คุณ เขาหวังว่าวันหนึ่งคุณจะให้อภัยเขาได้ เช่นความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ผูกมัดกัน เขาก็เลยคิดว่าเออ วันหนึ่งลึกๆแล้วนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าวันหนึ่งแบบคุณกองแรกจะให้อภัยเขาได้เนาะ ที่เขารักอิสระ ที่อะไรอะไรมันช้าไปหมดนี้ก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขาขอบคุณ ลึกๆแล้วเขาขอบคุณ ที่คุณไปทำให้เขาเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ แสดงว่าคนคนนี้ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากคุณด้วยนะ อืม ลึกๆแล้วเขาเลยอยากขอบคุณคุณนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าบางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ระลึกนึกถึงคุณด้วยแสดงว่าเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคือลึกๆความรู้สึกของเขานะคะ บางครั้งก็ตื่นขึ้นกลางดึกก็ได้หรือว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดถึงคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่ต้อง ขอโทษให้อภัยอะไรกันหรือเปล่าเนาะ นะคะนี่คือความรู้สึกลึกๆของเขานั่นเพื่อนกล่องแรกต่อไปเราไปเข้ากล่องที่สองนะคะความรู้สึกลึกๆของเขาจะเป็นยังไงอ่ะเราไปดูก่อนว่าพลังงานหลักของเขาคืออะไรนะคะ พลังงานหลักของเขามีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วก็ได้เป็นคนที่แบบมีบ้านอสังหา มีที่ดินมีธุรกิจกิจการงานส่วนตัวหรือเป็นคน welcome เป็นคนแบบ ดูแล้วแบบเป็นคน nice เป็นคนที่เอ่อเป็น safe zone ให้เราได้ก็ได้นะคะเอ่อแต่ว่าดูทรงเขาก็อาจจะแบบเป็นคนที่แบบผูกพันกับใครอย่างลึกซึ้งรักครอบครัวนะคะ โอ้อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยก็ได้นะคะเป็นคนมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตแล้วมีการงานมั่นคง แล้วก็เผลอๆมีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วก็ได้หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเขาเป็นคนที่รักความมั่นคงมากๆ อ่ออาจจะอยากเป็นนายตัวเองอยากเป็นเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็เขาอาจจะแบบ ฉันต้องยิ่งใหญ่ในแผ่นดินให้ได้คือหมายความว่าไงฉันต้องมีบ้าน อ๋อมีคู่ชีวิตที่ดีคือเป็นคน perfect นิยมอะเออเป็นเป็นเขาว่าเขาเรียกว่าอะไร perfectionism ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่โอ้โหรักเดียวใจเดียวรักใครรักจริงนะมีความรักที่มั่นคงได้ด้วยนะคะคนคนนี้นะคะแต่อย่างที่บอกไงก็โอ้เป็นเป็นเรื่องแบบการเงินการงานนี่ก็ปึกนะคะก็ชอบความมั่นคงจริงๆอ่ะเรามาดูซิว่า เขามีอะไรลึกๆลึกๆแล้วนะเขารู้สึกยังไงนะคะความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่มีต่อคุณฟับ เขาบอกเขาไม่ว่างเขามีแฟนแล้วหรือเปล่าหรือเขางานยุ่งเขามัวแต่ไปโฟกัสธุรกิจส่วนตัวนะไปยุ่งวุ่นวายเรื่องการสร้างความมั่นคงหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ค่อยว่างเลยอะเออหรือเขามีแฟนแล้วนะคะเออนะคะไปยุ่งเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะเออ แต่เขาบอกว่าเราจะได้เจอกันอีกนะอ่ะเราอาจจะ หลังจากที่เขาไปยุ่งวุ่นวายเรื่องการงานเรื่องอะไรต่างๆอาจจะกลับมานะก็เป็นไปได้หรือเวลาที่เขาอยู่กับแฟนเขาอยู่กับครอบครัวเขาเขาจะไม่มีเวลาให้คุณหรอกแต่ว่าพอเขาว่างเมื่อไหร่ก็อ่ะมาเจอกันได้กลับมาหาคุณได้อะไรเงี้ยนะคะ ลึกๆในใจเขารู้สึกยังไงอีก ถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้ว เขารู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เยียวยาตัวเองคืออะไรเขาต้องไปโฟกัสความมั่นคงความจริงจังในชีวิตจริงๆ หรือเขาต้องเยียวยาตัวเองเพราะว่าเขากับคุณเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ไหมอะฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนแล้วหรือเปล่านะคะ ลึกๆในใจเขารู้สึกยังไงคุณอีกเขาบอกเขารู้ตัวดีว่าเขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดเลยกลิ่นคือแบบ นะ มี something นะ กองนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่สามารถที่จะมาจริงจังคบกันได้หรือเปล่า นะ หรือคุณกับเขาเป็นแฟนกันก็ได้ แต่เขาไม่ว่างเลยก็ได้ไง ไม่มีเวลาให้คุณน่ะ นะ แล้วเขาก็รู้ตัวดีว่าไอ้การที่เขาไม่มีเวลาให้คุณเลยมันทำให้เขาอะไรยุ่งวุ่นวายก็ได้ นี่คือความรู้สึกลึกๆในใจเขานะ อ่ะ ต่อไปเพื่อนๆกองสามค่ะ นะคะ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ เรามาดูพลังงานหลักของเขาก่อนนะคะ พลังงานหลักเพื่อกองสามชุบ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน เขาอาจจะยังอายุน้อยหรือเปล่า เป็นคนที่แบบเพิ่งเริ่มตั้งหลักคบคุยกันกับคุณก็ได้นะคะ เขาเป็นคนชอบเรื่องการลงลงทุนนะเอ่อชอบเรื่องการเงินการทอง ชอบการลงทุนนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตในเริ่มต้น อ่ะ หรือว่ายังมีอะไรไม่ได้มากมายนะหรอก ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายนักนะคะ หรือเขายังเด็กอยู่ก็ได้ไงนะ นะคะ แต่ก็ดูรักดี อ่ะ ชอบ ชอบความจริงจัง ชอบความมั่นคง นะคะ King of Wands นะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ วาทศิลป์เป็นเลิศ อาจจะบางคนบุคลิกดีแต่งตัวดีนะคะ แล้วก็ในบางเคสชอบเรื่องรักๆ ใคร่ๆ ชอบเรื่อง passion สิบแปดบวกอะไรเงี้ย ชอบเรื่องทางกายก็ได้นะคะ เอามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนบอกสองบุคลิกก็ได้นะคะ แบบมีความเป็นเด็กในตัวเอง แล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วย นะคะ แต่ดูทรงเป็น เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายคุณก็ได้ นะคะ แล้วก็ออมมีความรู้สึกว่าเขา พลังงานบ่งบอกว่าเขาแบบ เป็นคนที่มี วุฒิภาวะ ยืดหยุ่นมีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำแต่ ก็ ไม่ยอมโตเท่าไหร่ <laughs> คือมีความเป็นเด็กในตัวเองแหละนะคะอ่านะแล้วก็น่าจะชอบเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีๆ นะคะแล้วก็เอ่อ Page of Pentacles จะไพ่เด็กเหรียญมันคือแบบ ถ้าเป็นการลงทุนเขาจะไม่ชอบลงทุนเยอะนะคะแบบลงทุนแบบไม่เยอะอ่าแต่อาจจะหวังผลตอบแทนเยอะหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะเรามาดูกันว่าลึกๆในใจนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะลึกๆในใจเขารู้สึกยังไงเขาต้องการคุณนี่ไงอย่างที่บอกเลยว่ามันได้ King of Wands อะแบบเขามีแรงปรารถนากับคุณหรือเปล่ามี passion เออเขา want you นะเขา I want you อะเขาต้องการคุณนะเขาต้องการคุณลึกๆแล้วเขาต้องการคุณ อุ้ยแต่เขาสัมผัสได้ว่าคุณจะทิ้งเขาไปหรือเปล่าเออเขาอยากจะบอกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าเพื่อนๆกองสามจะทิ้งเขาไปนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆของเขาก็ได้ไงว่าเฮ้ยคุณกำลังจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วไหมอะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่ามีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำให้เขาย้ำระลึกนึกถึงคุณแสดงว่าลึกๆในใจเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปนะคะเขาต้องการคุณ แต่เขาเขารู้สึกว่าคุณจะไม่เอาเขาคุณจะทิ้งเขาคุณจะไม่อยู่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่ลืมคุณเลยอะโหยมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังทำให้เขารู้สึกถึงคุณได้นะคะ อีกใบหนึ่งลึกๆในใจเขารู้สึกว่าเขาเริ่มเข้าใจละเขาเริ่มเข้าใจอะไรอะไรละแสดงว่าเพื่อนๆกองนี้นะมีความเงียบมีความห่างมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาเองนะคะลึกๆแล้วอยากจะบอกว่ายังต้องการยังไม่ลืม นะคะ แต่เขาเริ่มเข้าใจแล้วล่ะว่าคุณอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ เริ่มเฟดเฟดกันออกไปนะคะ นี่คือความรู้สึกลึกๆในใจของเขานะคะ ก็จบไปทั้งสามกองนี้ก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็อ๋อฝากนะ มีไลน์มีอะไรตรงเนี้ยนะคะ ที่ออมจะพิมพ์ไว้ให้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้หมอออมลาไปก่อน วันนี้เป็นคลิปแบบไม่ยาวมากพี่อากาศสั้นๆนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย